แล้วกล้องสดไม่รอด
ไหนหนูอยากได้ตัวไหน
อยากได้ ตัว นี้
อ่ะ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
โอ้โหหลายตัวจังเลย
ห้ามดูกันมันกัด
เอ้าแล้วอ้วนเห็นแล้ว
อย่าดูกัดนะ
ไม่เห็นการ์ดไม่เห็น
อ่ะ อ๋อนึกว่าเห็นแล้ว
เออ อ่าฮะ ตะกิ้งได้ปะเนี่ยไม่ได้หรอ
มันมีรอยแกะไหมลูกมันมีนั่นนะเอ้ยฟัน
ไม่ใช้ไม่ใช้ปาก
มันมีอยู่
มันมีปะ
อืม
เออนั่นอะฉีกไปเลยนั่นแหละเออ
หลับตา
อุ้ย อุ้ย เมื่อกี้บอกอยากได้ตัวไหนวะเอ้ยพอดีเลยอยากได้ตัวนี้เห็นไหม ลองดูการ์ดดิ